นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า
เฮ้ยวิน เสร็จยังเนี่ยมึงนี่ชักช้าจริงนะ
รู้ได้ไงเคยเห็นไง
เฮ้ย กูหมายถึงว่าชักช้าอึดอาด อะไรของมึงเนี่ย
ก็ใช่ไงช้าๆอึดอัดไงทะลึ่งกับมึงอะคิดเยอะแป๊บนึง
เร็ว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 กูต้องไปเรียนต่อนะเฮ้ย
เดี๋ยวกูมาแลกเหรียญแป๊บนึง
เออเร็วๆเลย
ขอเศษหน่อยดิ
ฮะ
ขอเศษหน่อย
เศษ ไปทำอะไรวะ
ก็ซักผ้าไง กูลืมแลกมา เอามา รีบไม่ใช่ไง
พอป่ะ
ขอบคุณมากไอ้สหาย
อะไรของมัน
แลกเหรียญนะพี่ เพื่อนที่ผมรักที่สุด ขอเศษหน่อยครับ
แลกเหรียญใช่ไหม ไหนแบงค์พันป่ะ อ่ะ1,000กูแลก
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่อะไร
มึงเปลี่ยนไปแล้วไง
เปลี่ยนอะไร
มึงเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนยังไง
กูโอเคไม่เป็นไรเพื่อนมันไม่ใช่แล้วไงเพื่อน
ฮะ มึงขอเศษกูขอจังขอจังมึงคิดไหม4 ปีเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยเศษที่มึงขอไปอะได้ค่าเทอมกูแล้ว
นี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ มึงไม่พูดแบบนี้ มึงเปลี่ยนไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึงจะไปไหนมึงไม่ซักผ้าแล้วเหรอ
กูไปเอาเศษ
ที่ไหน
ในกระปุกออมสิน
อันนั้นกระปุกกู มึงบ้าหรือเปล่ามึงอันนี้ ใช้ไม่ได้เรื่องจริง
น้องสองคนน่ะ
ครับพี่
เองสองคนมานี่ดิ ยืนนี่ดิ
อะไรพี่
เองแบบเอียงหน้ามาใกล้ๆพี่หน่อยดีกว่า พี่ดูดิ4 ปีที่ไว้ผมมา เราสามคนหน้าคล้ายกันมากเลยนะเว้ย
เหรอ
เออ
พี่
อะไรวะ
ถ้าหน้าคล้ายกันเป็นพี่น้องกัน
เออ เออ
ขอเศษเลยดิ
โอ้โทษทีกูลืมไปพ่อกูมีลูกคนเดียว
เฮ้ย ขอบใจนะไอ้เติร์กมารับกูถึงบ้านเลย
เออบายแค่นี้เอง
ว่าไปในรถมึงนี่จ้าบเหมือนกันนะจ้าบแบบจ้าบเจ๋งอะ
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่มาพ่อแล้วก็มากูเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ปู่มึงอยู่ท้ายรถปะเนี่ย
ไม่อยู่ <laughs> อยู่บ้า
คือมันเก่ามากไงกูนึกว่าปู่อยู่ในนี้
เก่าเก่าเก่า
คือ ไม่ยอมมาออกเลยอะ
เออเออ
อย่างนี้มันก็
ก็ดีมันยังแข็งแรงอยู่เลย
ไม่มีกล้องอะดิวะ
ต้องมีด้วยเหรอวะ
ต้องมีสิไว้เติร์กสมมุติเวลามึงขับรถไปใช่ไหมแล้วสมมุติมึงได้รับอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใครส่งมา
ไปรษณีย์มั้งทุยมึงบ้าหรือเปล่ากล้องติดหน้ารถเพื่อที่เวลามึงไปชนหรือว่าใครมาชนตูดมึงอย่างเงี้ยมึงจะได้มีหลักฐานไงเข้าใจเปล่า
กล้องนี่มาช่วยกูได้จริงอะ
มันช่วยได้สิวะ
เออเออเออดีเหมือนกันว่ะไอเดียมึงดีว่ะ
เฮ้ยขอบใจนะเว้ยเติร์ก แหมมารับกูทุกวันเลยนะเว้ย
ตอนแรกกูว่าจะไม่มารับมึงหรอกแต่กูข้องใจไงกูเลยมารับมึง
เออกูว่ากูจะถามมึงพอดีเลยแล้วมึงเอาแผ่นอะไรมาติดหน้ารถเนี่ย
ก็นี่ไงมึงให้กูเอากล้องมาติดหน้ารถ
นี่กล้องอะไร
กล้องสหรัฐ ติดเลยเนี่ยกูติดแนบเลยอะ
มันไม่ใช่กล้องนี้
นี่ กล้องปิยะ
นี่กูอยู่รายการเกมทศกัณฐ์หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่กล้องนี้มึงห้อง
ไม่มีไม่กี่คนหรอกในประเทศไทยนี่ ห้วยไร่ ไส้อีสาน เด้อกะเด้อจะกล้องไหนมันก็บังวิสัยทัศน์กูหมดอ่ะมึงบ้าป่ะให้กูมาวางหน้ารถฮะ
ไอ้เติร์กคือกูไม่รู้จะหาคำไหนมันเนี่ยมาด่ามึงจริงๆ
โอ้โหกูเนี่ยต้องด่ามึงก็ดูมึงให้เอากล้องอะไรมาติดกูก็เอามา3กล้องแล้ว
มึงฟังกูนะเว้ยคือ มันไม่ใช่ กล้องสหรัฐไม่ใช่กล้องปิยะมันไม่ใช่กล้องห้วยไร่ มัน ไม่ใช่กล้องแบบนี้เลยอ่ะ นี่กล้องอะไร
กล้องจิรายุ
นี่มันเก้า จิรายุมึงแถนะเนี่ยมึงเข้าใจคำว่า กล้องติดรถยนต์ไหม
มันจะช่วยกูยังไงเนี่ย
อ่ะถ้าสมมตินะถ้าสมมติเอาอันนี้ออกมึงจะมีอีกสักกล้องไหม
นี่ไง เมื่อกี้กล้องห้วยไร่
อันนี้อะไร
กลับหัวแล้วใกล้ห้วยร่อง
แล้วถ้าสมมติไม่ใช่อันนี้
โอ้โห
อะ
สหรัฐสหรัฐสหรัฐ
อะไรวะ
กล้องสหรัฐละกล้องไหมเบาอันนี้เบาหน่อย อันนี้เบาหน่อยตบไปเลี้ยวออกซ้ายเลย
มึงจะไปไหนมึงไม่ซักผ้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูมา
ไปไหน
กูไปเอาเศษ ในกระปุกออมสินเดี๋ยวกูมา
เดี๋ยว บนห้อง
ใช่
กระปุกออมสิน
ใช่
ลูกหมูนะ
หมา
หมาตัวใหญ่ๆ
ตัวเล็ก
คนละทางกันแล้ว ไม่จบหรอกวะเนี่ย กูก็จะให้เข้าเรื่องไงจบไม่ได้มึงก็ไปไกล
ไอ้น้องที่รักมานี่นี่ไงมาแล้วที่รักมานี่ที่รัก
เสื้อดำเหรอ
ไปซื้อของมาที่รักจ๋า
คบนานยัง
7 ปีที่รักที่เราคบมา7 ปีแล้ว
แฟนกันจริงหรือเปล่า
เอ้าแฟนพี่
เฮ้ยจะแฟนกันจริงอะต้องการจับมือนะ
ทำไมอะจับมือเลย
เบาไปเบาไปใครๆก็จับได้
จับมือบางทีก็เพื่อนกันถ้าแฟนกันจริงอะ
หอม
หอมหัว
น้อง
ง่ายๆมันจะเยอะอะไรอะ
เนี่ย
นี่แค่นี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คัดครับ
เฮ้ย
นิดเดียว
เอวา ค่ะครู มานั่งนี่ลูก เดี๋ยวหนูจะไม่ได้เรียนหนังสือนะ ไอ้ก้าวหมี ก้าวมา
ผมขอเอาเก้าอี้
เป็นใหญ่เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน